สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ บุกลานมันพี่นกอีกแล้ว เฮ้ย จะหนีไปไหน <laughs> เด็กเก็บมัน เรามีคนช่วยเก็บมันเนาะ หลายคนน่าคุ้นๆทั้งนั้นเนาะ กล้วยตานี ปลายหวีเหี่ยว เราเจอแล้วนะ FC กล้วยตานี นางกล้วยตานีเจอแล้วนะคะ FC เนาะ มันคือศิลปะ ไปไหนนะ เอาไปไหนแล้วน่ะ โอ้ย อะไรอะ อ้าว ถ้าไม่เสียงมาก่อนคนก็ผีอะสิ ว้าย หลอน เดินดีๆ หลอนมาจากไหนเนี่ยหลอนน่ะ ฮะ จ้างมาแพงบ่คนเนี้ย
ฮะ
จ้างมาแพงบ่
ฮะ
จ้างมาแพงบ่คนเนี้ย
จ้างมา20 บาท
<laughs> นึกว่าจ้างมาไม่เต็มบาท
20 บาท
ฮะ นึกว่าจ้าง
จ้างมา6 สลึง
จ้างมา6 สลึง แม่ คนเนี้ยจ้างมานะเยอะไหม เนี่ย คนเนี้ยจ้าง
จ้างมากี่สลึงแม่กี่สลึง
แม่ คนเนี้ยจ้างมากี่สลึง
ผม25 ตังค์แล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ
25 ตังค์
2 สลึง แม่กินมันหรือยัง หนูจะมาสัมภาษณ์แม่เนี่ย
เนี่ย
<laughs> ขำ แซ่บบ่ เอาอีกไหม จะไปตักมาให้
ต่อไปจะอิดใหญ่นะแค่นี้นะ
โอ้ย มันไม่ใหญ่ มันไม่แซ่บ
ยายมากินยาก
โอ้ยเป็นฟองนี่
โหก็ปั่นเอา
น้ำอะไรไม่ใช่น้ำแฟบนี่ทำไมเป็นฟองจังเลยนี่โอ้ยแฟบมั้ง
อย่าง ฮะ น้ำสไปซ์
เหรอ
ห้วย
ก็เมามันแล้วจ้ะก็เก็บมัน
น้ำแฟบ วิออสรู้สึกยังไง
นึ่งจะก่อนบ่
ฮะ
นึ่งจะก่อนบ่
นึ่งแล้วก็ทำ
แต่
เอาไปเผา
เม
แม่ใช่
ไม่ได้นึ่งนะมันละเป็นหลิว
แม่ วิออสไปหาหำมันหน่อยเผา พี่นกหำมันอยู่ตรงไหน
ตรงคนนี้
ไปหา เขาบอกให้ไปหาหำมันมาเผาแม่
หามันอะไร
นะก็ไม้
พี่นกอะบอกว่าหำมันอะเผาได้
หนู
หูมันดิหูมัน
หัวมันอะ
หูดิ
อันนี้แก้ว
หัวน้อยๆเลยบอก
นี่ไงไปเผานี่ไง
โอ้ย
ล้างไปเผา
เผาได้อยู่บนเนี่ย
โอ้ยอร่อย
เผาได้
ฮะ
อร่อยดี
อร่อยดี เหนื่อยไหมเนี่ย จะหมดหรือยังแม่ จะหมดยัง
เอาอีกรอบหนึ่ง
เอาอีกรอบนึง
ให้คนงานเขาทำ
แล้วพรุ่งนี้ก็ มีอีก
เห็น
วิออสตักน้ำให้พ่อหน่อย
ฮะ
พ่อกินน้ำ
มันไงมันใหญ่
แม่พ่อกินน้ำ
เดี๋ยว
มากเลยมัน
เดี๋ยว เอาน้ำให้พ่อกินก่อน
แกกินน้ำนี้แบบสไปซ์
อ๋อแกพ่อกินสไปซ์ใส่น้ำแข็งด้วยดิ เอ้ย เอาใจดิ รู้ใจดิว่าพ่อกินสไปซ์ดิ
มันเหนื่อยก็ต้องกินอย่างนี้
ต้องกินหวานๆใช่ไหมโอ้ย อยู่กันมากี่ปีแล้วเนี่ย ยังหวานกันอยู่เลยเนี่ยเนาะเอ้ยเนาะ
วันเดียวแค่นี้แหละ
ฮะ
มีวันเดียวแค่นี้แหละ
โอ้มีวันเดียวแค่นี้
เดี๋ยวแค่นี้
<laughs> แม่
ขายหน้า
ขายหน้า
ขายหน้าแม่
มีวันเดียวแค่นี้ได้ยังไงแม่
แต่ก่อนไม่เคยทำอย่างนี้เลยครับ
โอ้ยตายแล้ว
มีวันนี้แหละ
โอ้มีวันนี้เหรอ
นัดนั่งอยู่ก็ทำ
โอ้ยตายแล้วแม่ เอาทุกวันแม่หวานทุกวันความรักต้องมีหวานทุกวันโอ้ยแม่ขายหน้าเขาบ่เนี่ย <laughs> เอาอีกเอาอีกเอาอีกพ่อเอาอีกโอ้ยพอแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วเนาะพ่อเนาะ
แล้ว
วันเดียวก็
มีวันเดียวแค่นี้แหละ
วันเดียวเราก็รับได้นะพ่อนะเฮ้ยแม่ อย่าเพิ่งเป็นรุ่นหมดโปรเหมือนหนู
ก็บ่เบิดก็เดี๋ยวว่าเบิด
ฮะ
มีหมด
อะไรนะพ่อหมดได้ยัง
โหมันยังไม่หมดแต่
อ๋อ มันยังไม่หมดแต่โปรหมด
ยังอยู่เนาะ
แต่ก่อนนะ
ยังเหลืออีกเยอะ
โหมันแล้วก็ไปเอากาบออกก็เอาเหล็กใส่ก็เอาไป
แท้เลยนี่ฮะ
เอา
ทอดกิน
อร่อยเนาะแม่เนาะ
อร่อย
เอาไปหมกเลยนะมันเนี่ยลุงนก
โอ้ยลูกใครน่ะพี่นกกลบสิลูกใคร
ลูกอแอลนี่แหละค่ะ
ฮะไหนอาบน้ำแล้วไง เอ
อาบแล้วเล่น้อีกแล้ว
ย
เด็กกับดินห้ามไม่ได้จริงๆพี่ปล่อยเถอะ
ปล่อยเถอะแล้วไปจะไปอาบน้ำเพื่อ
อย่าเพิ่ง
เพื่ออาบแล้วแม่
อาบครั้งเดียวก็แล้วไปเลย
เนาะ
จะได้ไม่เปลืองน้ำนะแม่เนาะ
เพราะมันเปื้อนอีก
เดี๋ยวมันก็เปื้อนอีก
อาบแล้วก็เปื้อนอีก ไม่ต้องอาบ
ไม่ต้องอาบ ปล่อยมันเล่นอยู่นี่นะแม่เนาะ
เล่นเลยเล่นเลยลูกเล่นเลย
แดดบอกเป็นลมได้ยินเสียงนัดเป็นลมเลย
เดี๋ยวพ่อไปก่อนเลย
โอ้อีหยังของมันนะ ฮะ
เสียไหม พี่ออนบอกว่าเสียไหม
ใครออสว่าใคร ออสว่าใคร
นี้ต้องเสียไหม
ถ้าเจ้าร้องเพลงนี้นะข้าวไม่ต้องกิน
เรายังไงเราต้องเสียไหม
พี่ออน พี่ละซ้ำพี่ละ
โอ้ยใครชอบครับเนี่ย
เนี่ยซ้ำพี่ละ
ว้าทำเนี่ย
อะไรอะ อะไรซ้ำนี้
ว้า
ฮะมันหัวมัน
อะไร อ๋อหัวมัน
ของผมมันสำเนี่ย
โอ้ยเฮ้อ
ผมมันสำเนี่ย
พวกเจ้าแล้วเนาะ หมดไหมเนี่ยวันนี้วิออส
ผมมันสำเนี่ย
เดี๋ยวลายอยู่ได้พี่นาเดี๋ยว
หมดไหม ฮะ
นู่นหลังนู่น
พูด ตาย3 วันก็หมดไหมเนี่ย
เนี่ย
ฮะ3 วันหมดไหม
เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะอยู่บ่ ฮะ
นู่น
พรุ่งนี้เอาใหม่เนาะแม่เนาะ เอาตรงไหนก่อน
นู่น
ตรงนู้นนะมกรา
ลมเย็นๆนะผมแต่มีแดดอ่อนๆมีแดดอ่อนๆแต่ลมเย็นๆแดดไม่ร้อนครับแดดไม่ร้อนมีลมมาเห็นไหมครับเห็นไหมฟิวไหม
แต่ไม่ร้อนแดดไม่ร้อน ลมลมลม
ลมนะฮะ
วิออสร้องเพลงหน่อยลม
ลม ฟิวบ้างฮะ
ลม ร้องเพลงลมหน่อยดิ
ลมหวนมา
ไหนเจ้าบอกว่าเจ้าจะไปเล่นน้ำ
เนี่ยมันกี่โมงแล้วเนี่ย
เจ้าค่ะ
บ่าย 3พอดีเลย
โอ้
เก็บมันก่อน
เก็บมันก่อนอีกรอบนึง
เก็บมันก่อน
หัวมันหัวเผือกอ่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ FC เนาะ เดี๋ยว
เล่นน้ำนะ
เป็นกองเชียร์ให้ พ่อก็ขยันขยันนะนู่นน่ะเนาะ กลางแดดเนาะ สับสับสับอยู่คนเดียวนะพ่อเนาะ มานั่งกินน้ำเนาะ นี่สิ่งหนึ่งนะคะ อยากให้เห็นครอบครัวพี่นศนะคะเนาะ ก็นะคือสิ่งนี้เนาะ นะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดให้กำลังใจพี่นัทด้วยนะครับ สวัสดีครับ